กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วย กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วย โอ้ยเดี๋ยวให้อาหารกระตุกกัน กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่ผม Nong Nooknick ตอนนี้เราเล่นเกม Shadowgun Legends กันอีกแล้วนะครับ มันไม่มีเกมจะลงแล้วมันมีแค่เกมนี้ โอ้มันต้องเวล11ฮะเอ๊ะตอนนั้นมันยังเล่นได้นี่ ผมว่าผมไป หา quest ดีกว่า ตรงนี้มันสามารถรับได้ แล้วหากันรับจากตรงไหน
Yo, looking sharp today, amigo.
ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่หรอก
See you around, my friend.
Nice of you to drop by.
อันนี้เหรอ
Let's get moving.
น่าจะใช่ เอ๊ะเดี๋ยว
Don't get shot.
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่จะคุยกับคน นี่ตัวนี้เลย
Be a walk in the park. Your eyes peeled.
นี่มันเดิน quest เสียเงินตรงนี้ แต่ว่าทำทั้งสอง quest นี้เลยแล้วกัน ทำ quest นี้ก่อนแล้วกัน
Here I
มาแล้ว มันอาจจะกระตุก ครั้งๆเลยนะครับเพราะ หลังจาก อัดคลิปมาก็ ตกยับเลย <laughs> ผมก็ลืมดูไปว่าไอ้ quest หลักมันต้องเวลอะไรก่อน ไม่ได้ดู อ๋อถอยห่าง ทำไมห่างนี่ก็คือไม่ได้ใช่ไหม นี่ไงกระตุก กระตุกเป็นช่วงๆ โอ้ ไม่โดนใครเลย โอ้ยเดี๋ยวมันกระตุกมันกระตุกเอ้ยขยับไม่ได้ แต่นั่งนะมันกระตุกนะมันขยับไม่ได้
That was nasty.
โอ้ยกดออกไม่ติด
Want some?
ทำไมฝั่งหนึ่งเขาไม่รู้ตัวเลยนะ เนี่ยสองตัวนั้นยังยืนงงอยู่เลย ไม่รู้กันจริงดิ อืม โอ้ย อืม เก็บกระสุนนะ นี่มันไง สรุป มาที่ลิฟต์นะโอเค ก็ไม่ติดแล้วจะพยายามไม่ลีลาแล้วกัน เดี๋ยวมีเปิด ตายไม่ลีลา กดไม่โดน เดี๋ยวทำไมกดไม่ติดไม่กดไม่โดน เฮ้ยไม่โดน ได้ไง เป็นไปบ่ได้ ชอบกดดักตลอดเลย แค่บอสกระจอก ก็แค่จ่อหน้ามันก็ตายแล้วนะ ไปไปไป ตัวนึงยังไม่ตายเลย สตรอป <laughs> ไม่ใช่สต็อปนะสตรอป กดดักเยอะ มันจะกดไม่ติดเลยดิ ยิงไม่โดนเลยเหรอ บินไปซะ รีบเกิน มันไม่ตาย ยิงแล้วมันไม่ตาย โดนเต็มเต็มเลยเต็มปากเต็มคำอร่อยเลย
Hey, you won't scare me.
เอ้ยไม่โดนได้ไงเนี่ย เอ๊ะ เอ้าไม่ได้รีโหลด มันดักกันตรงนี้เลย
Prayers.
ไม่ถึง ไม่ถึงอยู่ถึงอยู่ ก็จะตาย เก็บของ ให้เราไปตรงไหน อันนี้ไง เก็บมาเลยเอามันหายก่อนที่จะเก็บอีก แล้วก็ไป quest ต่อไปเลย มาแล้ว แป๊บนึงรอกันโอเค ซุ่มโจมตี ไม่โดน ยิงติดไข่กัน แรงระเบิด เฮ้ยอันนี้จะระเบิดใส่ นั่นแหละ เลย หันหน้าเลย ยิงไม่เป็นไรเลย ไหนต่อ อย่างนี้ ใช่ อันนี้อะไร ยิงได้ อ๋อ เหมือนกับถังระเบิด กดไป ถัง ตูม ตูม หลบไปดิจิตอล ดิจิตอลเลย เดี๋ยวจัดการสไนกัน โอเค กระตุก กระตุกยับๆเลย ตัวนี้น่ารำคาญมาก ไม่ต้อง ไม่ต้อง
Open sesame.
YouTube มันเด้งอะไร ไม่ตาย ไม่โดน โอเค อะไรลอยมาอีก เออ ดีที่มันแบบมันติดต่อกันได้ ปืนพกยังแรงกว่าปืนกลอีกอะ
Keep on bleeding.
เดี๋ยวถอยกัน ตัวนี้มันตายแล้วมันจะระเบิด ก็ยืนแช่อย่างนี้แหละ หนึ่ง สอง สาม หรือไม่ก็หนึ่ง สอง แล้วก็เอาปืนพกมายิง แค่นี้ ก็เสร็จภารกิจแล้ว ว้าว มันไวมากเลย ก็ขอกล่าวสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับ น้ำเปล่าหรือไม่ ไม่รู้ พูดอะไรเนี่ย เจอกันใหม่ครับ
Action unit to SG. Coming low and fast for hostile extraction. Be ready, sir.